อันนี้ลำไยสดจริงๆครับเด็ด จากต้นเลยนะ นี่เป็นครั้งที่สามของผมนะครับที่มา ที่วัดพระธาตุตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ถนนต้นยางนะครับกำลังมุ่งหน้าไป ลำพูนนะ มาถึงปุ๊บฝนตกปั๊บ วันนี้อากาศดีนะครับเหมาะสำหรับ ตากผ้าซักผ้านะครับแดดแรง ไม่เหมือนวันเสาร์ที่ผ่านมาโอ้โห ฝนตกหนักมากนะครับอย่างกับพายุเข้า หรือหรือว่าพายุเข้าจริงๆผมไม่ได้ตามข่าวหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ถนนต้นยางนะครับกำลังมุ่งหน้าไป ลำพูนนะครับวันนี้เราออกนอกเมือง เราจะไปที่อำเภอ ลี้ เดี๋ยวเจอกันที่ลำพูนครับ อันนี้ลำไยสดจริงๆครับเด็ด จากต้นเลยนะ ไม่ได้มานานครับจากตรงนี้เป็นที่นา ตอนนี้กลายเป็นสวนมะม่วงไปแล้ว
A few moments later.
เราเดินทางมาถึงลำพูนเรียบร้อยนะครับถึงตัวเมือง ใช้ระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับจาก ลี่ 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 <laughs> ทำไมออกเสียงไม่เคยถูกเลย
เป็นคนฝรั่ง
ลี่หรือลีเนาะ
ข้างหน้าข้างหน้าเป็น
ลี
อนุสาวรีย์เราจอดไหนเนี่ย
หลังจากเมื่อกี้ที่เราหาที่จอดรถเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะครับนี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่มาที่อนุสาวรีย์นะครับ ลำพูนนะผมเคยมา สองสามครั้งแล้วครับโดยปกติ ส่วนใหญ่จะไปเอ้ยจะแวะไปที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับซึ่งปกตินะครับในช่วงเดือนตุลาเนี่ยจะมีเทศกาลโคมแสนดวงนะครับซึ่งจะจัดที่ ตรงนี้ครับตรงลานอนุสาวรีย์พระแม่จามเทวีแล้วก็วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับในปีที่แล้วเนี่ย ผมได้มีโอกาสนะครับมาร่วมงานเทศกาลโคมแสนดวงนะครับที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับถ้าใครยังไม่ดูเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะคลิปนะครับสามารถเข้าไปดูได้ก็อาจเป็นคลิปสั้นๆ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงวัดพระธาตุหริภุญชัยเรียบร้อยครับ ยังไม่เรียบร้อยสิเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไป นะครับ นี่เป็นครั้งที่สามของผมนะครับที่มา ที่วัดพระธาตุ มาถึงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าทางซุ้มประตูด้านหน้า หลังจากที่เดินเข้ามานะครับ ตรง หน้าโบสถ์ก็จะเป็นลานกว้างๆนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยบริเวณลาน ตรงนี้ครับด้าน ขวามือของผมนะครับ ช่วงที่ผมมาเมื่อปีที่แล้วน่าจะเป็นช่วงตุลานะครับ บริเวณด้านนี้ จะจัดงานนะครับ จัดงานเทศกาลโคมแสนดวงนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วย โคมนะครับ แขวนเต็มไปหมดนะครับ สวยงามมากนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในโบสถ์นะครับ เพื่อ ไหว้พระนะครับ ด้านในเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยก็จะมี นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ แล้วก็คนในพื้นที่ นะครับ ที่มาสวดมนต์ไหว้พระในตอนเย็นนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผมมาถึงเนี่ย เป็นช่วงที่พระทำวัดเย็นพอดี นะครับ หลังจากที่ไหว้พระเสร็จ ก็เดี๋ยวเราเดินดู รอบๆพระธาตุกัน เดี๋ยวผมต้องเดินทางกลับ เชียงใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เย็นแล้วนะ ก็ หกโมงกว่าๆจะทุ่มแล้วนะครับ แล้วเจอกันอีพีหน้า